อ่าทีนี้มาพูดสินค้าที่ถามไว้ตะกี้ สินค้าเราจะอ่านจากตรงนี้ ราคานะนี่แปลว่าสินค้านะทำไมมันถึงแปลว่าสินค้า เพราะมันคือทรัพย์ จริงๆราคานี่คือตำแหน่งนี้มันคือทรัพย์เนาะ สินค้าก็คือทุกอย่างที่เป็นทรัพย์นั่นแหละ มันก็คือสินค้าเรา ดังนั้นดวงใครก็ตาม ทรัพย์ของเราไอ้สินค้าของเรา อ่า มันชงกับเทวดา เห็นไหมมันชงกับเทวดาตรงนี้ แม้แต่ลูกค้าข้างบนเลยนะ พวกนี้ขายสินค้าอะไรก็ได้ แต่อย่าตุน ทุกครั้งที่ตุน เราจะไม่มีลูกค้า การชงกันคือแม่เหล็กขั้วเดียวกันที่ผลักกันออก แปลว่าถ้าเรามีตัวนี้ ตัวนี้จะไม่มี เทวดามันก็จะไม่มี อะไร อะไรประมาณเนี้ย ฉะนั้นถ้าถามว่าดวงแบบนี้ทำอาชีพอะไรดี ขายสินค้าอะไรดี คือขายอะไรก็ขายไปเถอะ แต่ pre-order อ่า แต่จริงๆมัน มันมีอาชีพระบุอยู่นะ แต่เราพูดกว้างๆก่อน ถ้าสมมติว่าไอ้ภพที่หกเนี่ย มันดันมีปัญหากับลูกค้า มีปัญหากับเทวดา ดังนั้น pre-order อย่างเดียว เหมือนคุณเป็นนายหน้า เป็นตัวกลาง ไม่ต้องซื้อของมาเองก็ได้ หรือมีแค่ตัว testing อ่ะ มาโฆษณา คนสั่งมาปุ๊บ อ่า pre มา โอนมัดจำมา อ่า แค่นี้เราแก้เคล็ดแล้วนะ เพราะว่ามันเหมือนกับไอ้ตัวสินค้ามีเจ้าของละ พอมีเจ้าของปุ๊บ เราจะไม่นับว่าเป็นการตุน เราจะไม่ได้ตุนละ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลงลึกว่าขายอะไรดี เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ภาพใหญ่คือจริงๆขายอะไรก็ได้ ถ้าเรารู้ว่าห้ามตุน หรือบางอาชีพที่เขาไม่ตุนอยู่แล้วอ่ะ เหมือนเป็นช่างภาพอย่างเงี้ยมันไม่ตุนใช่ไหมล่ะ ช่างถ่ายภาพงานบริการหรืองานบางอย่างที่มันไม่มีตัวสินค้าเลยก็แล้วไป แต่ถ้าบางอาชีพที่ต้องมีสินค้าห้ามตุนนะครับ เป็นดวงแบบนี้นะ
อืม
โอเค